สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็จะมาย้ายไลน์กันนะครับจากเครื่องเก่าสู่เครื่องใหม่ ด้วยวิธีที่ไม่ทำให้แชทหายนะครับโดยวิธีนี้เนี่ยผมไปอ่านมาจากหลายๆเว็บแล้วก็ได้ข้อสรุปมาแล้วมีไม่กี่ขั้นตอนและง่ายมากๆนะครับถ้าคุณผูกไลน์ไว้กับบัญชี Gmail นะคุณจำ Gmail ของคุณให้ดีเวลาย้ายเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆทีนี้เนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงและกี่วิธีเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยครับก็เข้าที่ LINE นะฮะของเพื่อนๆนะครับจากนั้นกดไปที่หน้าหลักครับ กดไปที่ตั้งค่าครับฟันเฟือง จากนั้นเลื่อนลงมานะครับกดตรงคำว่าแชท จากนั้นนะฮะกดสำรองข้อมูลข้างบน จากนั้นบัญชี Google ที่ผูกเอาไว้กับ LINE นะครับ บัญชี Gmail นั่นเองเพื่อนๆใช้บัญชีอะไรก็อย่าลืมไปตั้งค่ากันให้เรียบร้อยหรือดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับกดตกลง จากนั้นก็รอครับอนุญาตไปเลย กดอนุญาตต่อนะฮะ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือเครื่องซ้ายคือเครื่องเก่านะครับขวาคือเครื่องใหม่นะครับที่เราจะลงไลน์ให้ดูเลยว่ายังไม่มีไลน์อะไรเลย ระหว่างรอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเช็คสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับควรเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะเพื่อจะได้เสถียรเห็นไหมครับบัญชี Google เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะจากนั้นกดตรงสำรองข้อมูลไปยัง Google Drive ครับ ปึ๊ก รออีกแล้วนะครับขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะครั้งล่าสุดกับพื้นที่รวมนะครับ ขึ้นเป็นตัวเลขแบบนี้นั่นคือสำรองข้อมูลจากไลน์เก่าเรียบร้อย ไลน์อันนี้ก็จะสลายร่างไปแล้ว มาที่เครื่องใหม่กันนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับใช้สัญญาณ Wi-Fi เดียวกันนะครับ จากนั้นเข้าไลน์เครื่องใหม่กดเข้าสู่ระบบหมายเลขโทรศัพท์บางเครื่องอาจจะมีบางเครื่องอาจจะไม่มีนะครับแล้วแต่จากนั้น มากดตรงเรียกคืนข้อมูลของเครื่องใหม่นะครับกดตกลงไปเลย จากนั้นบัญชี Google ครับเลือกอนุญาต เลือกอีเมลที่เราลงไว้กับไลน์เก่าครับ ตกลงไป รอครับ เห็นไหมฮะบัญชีเข้ามาแล้วเรียกคืนประวัติการแชทครับกดไป รอครับ กดตกลงจากนั้นนะครับดูข้างล่างนะครับถัดไปฮะ ทำต่อครับ รอซิงค์ครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ กำลังจะเสร็จแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะครับซิงค์ข้อมูลอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ มันมาแล้วไลน์อันเก่าของเรานั่นเองนะครับดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ เห็นไหมฮะแชทยังอยู่นะครับเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ รูปภาพข้อความอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นไงฮะสะดวกสบายมาก เวลาเราย้ายไลน์เครื่องใหม่นะครับไลน์มันก็จะไปเด้งเตือนในไลน์เพื่อนนะครับว่า แจ้งเตือนอ่ะแล้วแต่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันนี้เพื่อนทักมาเนี่ยแสดงว่าเขาเห็นนะฮะ นี่ ดูกันชัดๆนะครับซ้ายคือเครื่องเก่านะครับ ไลน์ดูที่เครื่องเก่าเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วเห็นไหมครับซ้ายคือเครื่องเก่านะครับขวาคือเครื่องใหม่ของเรา ง่ายไหมครับ ระบบนี้นะครับก็เป็นของ Android ทั้งคู่นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับอย่าลืมจำอีเมลให้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใช้ Wi-Fi นะครับเดียวกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการลงข้อมูลนะครับเห็นไหมว่ามันง่ายมากๆเลยทำเองได้
คลิปนี้สวัสดีครับ